สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ตุ๊กแกมหาลาภ หลวงพ่อครื้น วัดสังโฆ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดพกพานะครับ ด้านหลังจะมีจานนะครับ หลวงพ่อครื้น ท่านดังมาก ในการสร้างตุ๊กแก ตุ๊กแกของท่าน สร้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นเครื่องรางของขลัง ให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชา ส่วนมาก จะสร้างจากเนื้อดิน ผสมผงพุทธคุณ นำมาปั้นขึ้นรูป และนำมาจารอักขระ ลงสี จากนั้นก็นำไปปลุกเสก เพิ่มความเข้มขลัง ถึงขนาดมีลูกศิษย์เล่ากันว่า ขณะปลุกเสก ต้องเอามุ้งมาปิดบาตรไว้ บางตัวจะกระโดดออกจากบาตร ท่านสร้างตุ๊กแกไว้หลายขนาด ขนาดใหญ่นิยมไว้บูชาเฝ้าบ้าน ขนาดเล็ก นิยมพกบูชาติดตัว เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภ พ่อค้าแม่ค้า นิยมไว้บูชาในกระเป๋าสตางค์ เอาไว้เรียกทรัพย์ อีกใช้ด้านแคล้วคลาด อุปเทศตุ๊กแก เป็นสัตว์ที่พรางตัวเก่ง ว่องไวในการหลบหลีก ทำตัวกลมกลืนกับธรรมชาติ อำพรางไม่ให้ศัตรูเห็น จึงนำมาสร้าง เป็นเครื่องรางของขลัง เด่นด้านโชคลาภ คุ้มครองบ้านเรือน และกันสิ่งอัปมงคล ตัวนี้เป็น ขนาดพกพานะครับ ท่านสร้างไว้หลายขนาดนะครับ ตุ๊กแกร้องทักรับโชคลาภ ตัวนี้เป็นสินนิยม หางพาดหลัง วัดสังโฆ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางอาถรรพ์ตุ๊กแก เกิดจากการนำดิน มาผสมเกสรดอกไม้ 108 ชนิด และผสมผงอิทธิเจ มหาเสน่ห์ เมตตาสูง หลวงพ่อครื้น ท่านได้เป็นศิษย์หลวงพ่อโหน่ง วัดคลองมะดัน และได้ไปศึกษาเพิ่มเติม กับหลวงพ่ออิ่ม วัดหัวเขา จังหวัดสุพรรณบุรีด้วย วัตถุมงคลของท่าน จะปั่นธาตุเรียกสูตร ตามพื้นฐานการทำวัตถุมงคล แม้แต่หลวงพ่อสด วัดปากน้ำ ยังกล่าวชื่นชม ความมีอภิญญา ความสามารถ ของหลวงพ่อครื้นว่า เป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีอิทธิฤทธิ ปาฏิหาริย์สูงมาก วัตถุมงคลมีประสบการณ์ หลวงพ่อครื้น ท่านถือว่าเป็นต้นตำรับ การสร้างตุ๊กแกมหาลาภของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ปัจจุบัน มีราคาสูง และเป็นที่หวงแหนของลูกศิษย์ลูกหา ใครพบเจอนะครับ เก็บบูชาได้เลยนะครับ เป็นตุ๊กแกมหาลาภ หลวงพ่อครื้นนะครับ สร้างไว้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ของท่านเลยนะครับ ลูกศิษย์บางคนได้กล่าวว่า ถ้าได้ยินเสียงตุ๊กแกร้อง ผู้บูชาอาจจะได้ลาภ ในวันถัดไปนะครับ วันนี้ก็มาชมตุ๊กแกหลวงพ่อครื้น วัดสังโฆ จังหวัดสุพรรณบุรีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ